สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน AK74 น้ำแข็งนะครับผมความแรงก็เท่า AK ทุกกระบอกอยู่แล้วนะครับผมไม่มี Gen 2 นะ ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเล่นทีมคนเดียวนะครับผมรอบนี้นะครับผมไปครับผมลุยครับผม มาก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเพื่อน มีคนห้าวแน่นอนล่ะผมว่าเฮ้ยระเบิดมานี่ไงข้างหน้า โดนไปนัดหนึ่งอยู่นะครับผมเมื่อกี้ เดินไปหาเลยละกันนะ อ้าวไปไหนวะเนี่ย เอาหายเลย หรือเขาวิ่งไปไหน โยนระเบิดกันหน่อยครับผมอ๋อด้านหลังมา เรียบร้อยเลยครับผมเพื่อนๆเอาใหม่ดิ หัวร้อนเลยครับผมเพื่อนๆบุกเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวรอจังหวะก่อนแล้วกัน ไปครับผม ผมจะวิ่งชนเลยแล้วกันโอ้โหระเบิดแดงแบบโอ้โหโคตรโคตรเป็นใจครับผมเพื่อนด้านหน้า เก็บไปหนึ่งครับผมเก็บไป2ครับผมกระสุนเหลือ5นัด เฮ้ยด้านหน้ามีครับผมเขายิงอยู่ โอ้โหลมจัดเลยครับผมเพื่อนๆดูเพื่อนๆในทีมเล่นกันหน่อยนะครับผม ฝั่งเขาเหลือคนเดียวนะนี่ไงข้างหน้า จิ้มหลังเน้นๆเลยนะครับผมเพื่อนๆ นู่นเขาอยู่ไกลๆครับผมเพื่อนๆนะไกลๆนู่นเรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ยด้านหน้า เก็บไปหนึ่งครับผม อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคครับผมเพื่อนๆในทีมยิงไปได้แล้วนะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอผมเกิดนะเอาใหม่ครับผมมา ปาระเบิดไปครับผม อีกลูกหนึ่ง จะมีคนวิ่งมาไหมรอดูนะผมไม่มี แอบก่อนละกันนะครับผมเพื่อนเดี๋ยวจะมีคนวิ่งเข้ามาเองนะ ผมคิดไว้แบบนี้ รอจังหวะนะครับผมรอระเบิดหมดก่อนนะค่อยไป เฮ้ยมีคนมาแล้วนี่เก็บไปหนึ่งครับผม โอ้เขาวิ่งลัดแคบมานะ ด้านซ้ายนะเพื่อนเฮ้ยนี่ไง ยังไงก็ไม่รอดคนนี้ โอเคเอ้าใครยิงวะ เอายิงจากไหนเนี่ยเอ้าตรงนี้โอ้โคตรเนียนเลยเพื่อนเมื่อกี้ โอเคนี่เพื่อนในทีมผมก็เล่นดีกันนะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฝั่งผมเล่นดีกันเยอะนะ เหมือนเดิมปาระเบิดไปครับผมแล้วก็โอ้โหโดนแสง จะรอจังหวะให้เขาวิ่งมานะเพราะว่าเขาวิ่งมาด้านนี้บ่อยมากเลยเพื่อนด้านซ้ายเนี่ย เขาจะวิ่งเข้าแคบนะ โยนระเบิดทำชิ่งมาแล้วครับผมเฮ้ยยังไง โดนไป 2-3 นัดอยู่ครับผม วิ่งดักเลยแล้วกันนะผมเพื่อน เก็บไปหนึ่งครับผม รอเหมือนเดิมนะรอจังหวะเหมือนเดิมนะ มันจะมีคนห้าววิ่งมาหาเราเองครับผมเพื่อน ด้านซ้ายว่าไง เช็คขวาไม่มีนะผม หลังโกดังนะเห็นเพื่อนว่าอย่างงี้ ใช่ไหมเฮ้ยหลังคอมนี่ว่ะ อยู่คอมนี่แหละเพื่อน โอ้โห
ภารกิจลุล่วง
เพื่อนวิ่งเข้าวงไปเลยครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นี่อยู่หลังนี่แหละ ปาระเบิดไปครับผมเพื่อนเหมือนเดิมโอ้โหมีคนยิงดักผมว่ะเลือดเหลือ62แหกที่เดิมกันหน่อยนะครับผมเพื่อนเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งเข้ามาเหมือนเดิมนะเพื่อนนี่ไง โอ้โหได้ AP อ่ะเพื่อน คนวิ่งผ่านไปแล้วเมื่อกี้ วิ่งผ่านข้างแคบผมเพื่อนเฮ้ยนี่ไงตัวเดิมที่เดิมๆด้านซ้ายมือเรียบร้อยไป หัวแตกไปครับผมโอ้โหแรงจัดครับผมไหม ยิงไป 2-3 นัดเรียบร้อยเลย ไปเลยเพื่อนไปเลยเหลือคนเดียวครับผม ชนะไปนะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สลับฝั่งแล้วทีนี้ เดี๋ยวได้รู้กันนะครับผมเพื่อนสลับฝั่งแล้ว ฝั่งผมเป็นฝั่งน้ำเงินบ้างนะฝั่งกันเนี่ยเรียบร้อยแน่นอนฝั่งนั้นนะ บุกเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนมา ด้านหน้าเห็นแดงๆอยู่เมื่อกี้ เก็บไปหนึ่งครับผมเฮ้ยตัวที่สอง เรียบร้อยไปเห็นไหมมันปิงนะครับผมเมื่อกี้ผมยิงตายไปแล้ว สวยเพื่อนชนะไปนะครับผมเพื่อนมาฝั่งผมได้7 แล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อันดับหนึ่งผมเล่นดีมากเลยนะผมเพื่อนเฮ้ยด้านหน้า เก็บไปหนึ่ง เฮ้ยไม่ตายว่ะ ไม่ตายได้ยังไงโอ้ฟุกโดนเฉยนะครับผมเพื่อนผมยิงมั่วๆไปแบบนั้นนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปอีกแล้วนะครับผมได้8แล้วฝั่งผม บุกเหมือนเดิมนะผมเพื่อนๆบุกให้หนัก วิ่งผ่านมาเลยถ้าวิ่งเข้ามาตายแน่นอน คนอ้อมหลังวะ เข้าโกดังเลยแล้วกัน เก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไป2ครับผม ไม่ได้เลยได้2 ตัวครับผมวินนี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคฝั่งผมได้9แล้วนะครับผมเพื่อนๆอันดับหนึ่งผมเล่นดีมากเลยนะครับผมเพื่อนๆ ไปเหมือนเดิมครับผมบุกเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อน เข้าไปเลยครับผมเข้าโกดังมา2ตัว เก็บ2ครับผม วิ่งไปแคบกันหน่อยครับผมเพื่อน แคบเหมือนจะมีนะ เก็บไป1ครับผมตายระเบิดเพื่อนครับผมโอ้โหไม่มีการระเบิด หมดซ่าเลยผม ดูเพื่อนในทีมเล่นกันหน่อยนะครับผมเพื่อนชนะไปนะครับผมก็อยากให้ดูสนุกๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ